El simple hecho de tener patas de animal.
คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อเขาได้เข้าไปสำรวจยังบ้านร้างแห่งหนึ่ง แต่แล้วแสงไฟก็ได้ไปกระทบเข้ากับขาของใครบางคนนะครับที่ห้อยลงมาจากชั้นบนแถมขานั้นก็ยังเต็มไปด้วยเลือดทำเอาเขาสะดุ้งตกใจ แต่พอส่องไฟขึ้นไปดูกลับไม่พบใครอยู่บนนั้นเลย หลังจากเดินสำรวจไปสักพักเขาก็ได้พบเข้ากับร่างของใครบางคนกำลังยืนอยู่บนบันไดแต่ที่น่าตกใจก็คือร่างนั้นไม่มีหัวนะครับและเนื้อตัวก็เต็มไปด้วยเลือดซึ่งกำลังค่อยๆเดินลงบันไดมาอย่างช้าๆนาทีนี้เป็นใครก็คงทำตัวไม่ถูก เขาจึงค่อยๆหันหลังและเดินก้มหน้าหนีพยายามออกมาอย่างเงียบๆกลัวว่าสิ่งนั้นจะรู้ว่าเขาเข้ามาโดยได้มาหยิบธูปที่วางเอาไว้แต่ก็ดูเหมือนว่าผีตนนั้นกำลังจะออกตามหาเขาอยู่เหมือนกัน จากนั้นเขาจึงไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปหามันใช้ธูปฟาดเข้าไปในทันทีแล้วร่างดังกล่าวก็ได้หายไปน่าจะเป็นการใช้วิชาอาคมอะไรสักอย่าง ชายหนุ่มคนนี้เขาสนใจในเรื่องของแม่มดและพยายามที่จะตามหาต้นตอของมันอยู่ตลอดเวลาโดยในวันนี้เขาได้มาสำรวจยังบ้านร้างที่ว่ากันว่าเคยมีแม่มดอาศัยอยู่ยังไม่ทันไรมันก็ต้อนรับเขาด้วยสิ่งของต่างๆที่ขยับเองได้บางทีอำนาจของแม่มดอาจจะยังหลงเหลืออยู่ที่นี่ กล้องที่เขาตั้งทิ้งเอาไว้จับเงาดำบางอย่างที่ออกมาจากตู้เอาไว้ได้และมันยังคงวนเวียนอยู่ภายในห้อง เมื่อเขาสำรวจรอบๆบ้านจนครบฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับซึ่งไฟฉายของเขาที่วางไว้ก็ดันมาหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้ เขาเลยจะเข้าไปเก็บของที่ทิ้งไว้ในห้องและต้องกลับออกไปก่อนไม่มีไฟก็ทำอะไรไม่ได้ โดยในช่วงนั้นก็มีเสียงของบางอย่างดังออกมาจากตู้อีกรอบเวลามืดๆอะไรก็น่ากลัวนะครับ เขาพยายามที่จะหนีแล้วแต่เงาดำดังกล่าวก็ได้พุ่งเข้ามาหาเขาด้วยความเร็วจนทำให้เขาล้มลงหมดสติไป นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาก็ได้ฟื้นสติตื่นขึ้นจึงได้รีบเก็บข้าวของแล้วออกมาจากที่นั่นในทันทีลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณสลบอยู่ในบ้านร้างตอนตื่นขึ้นมาคุณจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เมื่อได้ยินข่าวลือในเน็ตมาว่าภายในป่าแห่งนี้มีแม่มดแอบมาอาศัยและทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่ ทำให้แอนดรูและเพื่อนเกิดความสนใจอยากที่จะเข้าไปพิสูจน์ความจริงให้ได้
So, apparently, in these woods is where witches and stuff are.
พวกเขาเลยเก็บข้าวของและตรงเข้าป่าไปสำรวจกันในคืนนี้ ป่าไม้ในยามค่ำคืนไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกสิ่งมีชีวิต พวกเขาจึงต้องเดินทางกันด้วยความระมัดระวังซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าจะเจอบ้านแม่มดหรือไม่
Just look how tall these trees are.
แต่ใช้เวลาไปสักพักเขาก็สังเกตเห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่หลังต้นไม้ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงกรีดร้องปริศนาดังขึ้นทำเอาตกใจไปตามๆกัน หลังจากเดินตามต้นเสียงไปก็พบเข้ากับกองสิ่งของบางอย่างถูกทิ้งเอาไว้และตามมาด้วยเสียงกรีดร้องเขาจึงได้วิ่งหนีออกมาด้วยความตกใจและรีบตะโกนหาเพื่อนของเขาในทันที
Danny!
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเพื่อนของเขาจะโดนบางอย่างทำร้ายเข้าทำให้ตอนนี้กำลังล้มลงไปกับพื้น
Come on, Danny, get the hell up. Who the hell's done that to you?
หลังจากเดินสำรวจต่อไปได้สักพักเขาก็พบเข้ากับร่างของใครบางคนเดินออกมาจากความมืดโดยเธอนั้นได้สวมเสื้อสีดำสนิทกำลังเดินตรงเข้ามาหาพวกเขาทำให้ทั้งคู่ต้องรีบวิ่งหนีออกมาในทันที
Danny, what the hell's that? What the hell? Whoa, whoa, Danny.
เจอคนแปลกหน้าในป่ายังไงก็ต้องระวังตัวนะครับระหว่างทางนั้นพวกเขาก็ได้พบเข้ากับกล่องบางอย่างถูกวางทิ้งเอาไว้กลางป่าแต่เมื่อหันหลังกลับไปเธอคนนั้นก็ได้วิ่งตามพวกเขามาและได้พุ่งเข้ามาทำร้ายเพื่อนของเขาอีกครั้งทำให้เขาต้องรีบเข้าไปช่วยแล้วก็พากันวิ่งหนีออกมาจากป่า
Go, go!
ในระหว่างการหลบหนีที่คิดว่าน่าจะรอดแล้วจู่ๆเธอก็ออกมาดักหน้าพวกเขาเอาไว้จนทั้งสองต้องวิ่งหนีตายกันอีกรอบและออกมายังถนนได้สำเร็จจึงได้หยุดการสำรวจลงในทันที
This way, Danny, this way. I'm sure.
ซึ่งเธอก็อาจจะเป็นแม่มดที่อยากจะจับเขาและเอาไปประกอบพิธีกรรมก็เป็นได้นะครับ คลิปนี้ถูกถ่ายเล่นๆโดยคู่รักซึ่งได้ออกมาไหว้พระกันที่ศาลเจ้าเก่าแก่แห่งหนึ่งโดยมันควรจะเป็นวันแห่งความสงบสบายใจจนกระทั่งเธอได้เดินมาหาเขาและได้ถ่ายติดบางอย่างเอาไว้ได้ ซึ่งมันก็คล้ายกับมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ด้านหลังของเขาและกำลังจ้องมองมายังเธอ นั่นอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ภายในศาลเจ้าและอยากจะสื่อสารกับพวกเขาก็เป็นได้หรืออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เมื่อเขาคนนี้ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากในห้องน้ำแล้วก็สงสัยว่าอาจจะเป็นขโมยจึงได้หยิบกล้องออกมาถ่ายเก็บไว้ แต่ทว่าภายในนั้นกลับว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับ ทำเอาพวกเขางุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะหันไปถ่ายภายในห้องน้ำอีกรอบ แล้วก็ปรากฏร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเขา ด้วยใบหน้าที่หมองคล้ำและดวงตาที่กลวงโบทำเอาเขาตกใจจนต้องรีบวิ่งหนี แต่เมื่อตั้งสติได้แล้วก็หันมาดูอีกรอบเธอคนนั้นก็ได้หายไปเสียแล้วจากนั้นคลิปวิดีโอก็ได้จบลง บางทีเธออาจจะเป็นดวงวิญญาณที่เสียชีวิตลงที่นี่และยังคงวนเวียนอยู่ในนี้นะครับ คลิปนี้เริ่มขึ้นเมื่อพวกเขาได้เข้าไปสำรวจยังพระราชวังร้างกลางป่าซึ่งบนโลกนี้ก็มีเป็นหมื่นแห่งเลยนะครับแต่มีเพียงไม่กี่ที่ที่อยู่กลางป่า ในการสำรวจครั้งนั้นพอเดินลึกๆเข้าไปก็พบกับจุดหมายที่พวกเขาตามหา แม้ในตอนนี้จะเป็นตอนกลางวันบรรยากาศก็ยังวังเวงชอบกล เหมือนว่าที่นี่จะเคยมีคุกอยู่หลังพระราชวังด้วย เพราะเราจะสังเกตเห็นถึงราวเหล็กกับลูกกรงที่ไม่มีห้องไหนในวังนี้จะตกแต่งเหมือนในห้องนี้เลยนะครับ และเขาก็ได้ถ่ายติดร่างเงาบางอย่างเอาไว้อีกด้วย โดยมันเหมือนกับว่ากำลังชะโงกหน้าออกมาดูว่าเขามาทำอะไรถึงกลางป่าลึกเช่นนี้ ถ้าผมเป็นผีผมก็คงสงสัยเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งนั้นก็ได้ปรากฏตัวเพียงไม่กี่วินาที ถึงแม้ที่นี่จะดูน่ากลัวและวังเวงแต่ก็ยังชวนให้รู้สึกเหงาแปลกๆเขาไม่เปิดเผยถึงบรรยากาศทั้งหมดที่เขาถ่ายได้แต่ก็เชื่อว่าน่าจะกลับออกมาเลยนะครับหลังจากที่เห็นสิ่งนั้น ในระหว่างการทำพิธีทางศาสนาจู่ๆหญิงสาวคนนี้ก็ได้ล้มลงไปทำให้ชาวบ้านแถวนั้นต้องเข้ามาดูอาการของเธอ แต่แล้วมันก็แปลกมากกว่าที่พวกเขาจะนึกออกเมื่อจู่ๆขาของเธอได้กลายเป็นขาของสัตว์บางชนิดซึ่งก็คล้ายกับขาของแพะอยู่นะครับ
Por el simple hecho de tener patas de animal.
แถมหางก็ได้งอกออกมาจากด้านหลังของเธออีกด้วย เหตุการณ์นี้สร้างความงุนงงให้กับผู้คนในวันนั้นมีการทำพิธีเพื่อช่วยเหลือเธอแต่ก็เหมือนจะไม่เป็นผล ซึ่งคลิปวิดีโอนั้นก็มีไม่มากและได้จบลงเพียงเท่านี้คุณผู้ชมคิดว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมแห่งหนึ่งในรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อพวกเขาได้พบกับเงาดำบางอย่างเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วไปแอบซ่อนอยู่หลังรถเข็นทำความสะอาดและได้หายกลับเข้าไปยังทางเดินอีกครั้ง
Shut. So this shadow figure.
ซึ่งลักษณะของเงาก็คล้ายกับเด็กไม่มีผิดเลยนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าพนักงานที่นี่จะพบเห็นเด็กคนนี้อยู่บ่อยครั้งเพราะมักจะเล่ากันว่าบางทีในขณะทำงานก็มักจะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กอยู่ตลอดหรือบางทีก็เห็นเหมือนกับเงาของเด็กมาแอบดูพวกเขาอีกด้วยแล้วพบกันใหม่กับเพื่อนในความมืดของคุณสำหรับวันนี้สวัสดีครับ